สวัสดีครับวันนี้ผมช่องเพชรเจ้าไปแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคน มาหากล้วยด่างฟลอริด้านะครับทุกคน เมื่อวานพ่อตากล้องเจออีกแล้วนะครับฟลอริด้าครับทุกคนอื้อหือหามากเลยครับทุกคนแต่ไม่ใช่เจอวันนี้นะครับเจอวันนั้นนู้นนะครับทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเดิน วันนั้นนี้ก่อนนะครับทุกคน ครับเดี๋ยวเราก็เดินตามมานะครับทุกคน ครับทางโคตรโอนะครับทุกคน โอเลยครับทุกคนมาดูครับด่างไหมครับทุกคน ด่างไหมนี่ทุกคนแบบนี้ด่างไหม ด่างไหมมาดูใกล้ๆครับก็มาดูใกล้ๆดูด่างไหมครับคุณ ครับทุกคนมาดูมันเดินเดินมาเรื่อยๆครับ เดินมาเดินมาเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปที่ลำธารหน่อยครับทุกคน
เจออะไรมั้งกับลูกพี่
มันเจอแล้วครับมันตะกี้ที่ผมมาดูมันด่างครับแต่นี่ไม่รู้อะไรครับมาดูมันสวยมากครับมันเป็นเส้นสีขาวครับ ผมมาดูนะครับอ่าใบด้านบนมันไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูใบด้านล่าง นะครับทุกคน ตรงกลางอ่ะเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับทุกคนเฮ้ยด้วยทุกคนมาดู นี่เห็นไหม มันเป็นแบบนี้อ่ะ คุณครับพิจารณาผมหน่อย ถ้าคุณว่าด่างคอมเมนต์มาได้ครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เนี่ยลำธารครับโอ้ น้ำเย็นสบายมาก
เฮ้ยทุกคนสวยมากเลยสวยมากโอ้โห ทุกคนสวยมากๆเลยครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราจะกลับมาคุณนะครับทุกคนโอ้โห ดีแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะยิงขึ้นไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวละ
นะครับทุกคนเราก็จะขึ้นด้านบนคนแล้วนะ หรือว่าจะพูดกันได้ง่ายว่าบนเขาก็ได้นะ ทางก็ชันมากเลยนะครับ โอ้โห รอบสวนยางเขาโอ้โห หมามันเยอะสวนยางครับ ลังเคียงทั้งนั้นเลย
ด้านล่างก็มีลำธารนะครับเดี๋ยวจะให้ตากล้องซูมให้ดูนะครับ
นี่ครับลำธารครับ
นี่นะครับทุกคน
ลำธาร
เป็นลำธารนะครับทุกคน
ลำธารเล็กๆครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะเดินหาแล้ว
ไม่เจอ